เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ขอเชิญพบกับคุณวิน เมธวิน ซึ่งจะนำทุกท่านสู่ประสบการณ์การช็อปครั้งยิ่งใหญ่ เตรียมหัวใจเต้นแรงกับ Lazada เก้าสิบเก้า Big Brand Sale
วันที่ เก้า กันยายนนี้ พบกับ เก้าสิบเก้า Big Brand Sale ลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แจกคูปองส่วนลด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกวัน ลดครั้งใหญ่ที่
และตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ ฤกษ์งามยามดีเดี๋ยวเรามาช่วยเขาดาว เปิดแคมเปญนี้ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ถ้าพร้อมแล้ว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับ Lazada เก้าสิบเก้า Big Brand Sale นะครับ และคุณวิน เมธวิน โอภาสเอี่ยมขจรนะครับ และต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับ คุณภารดี สินธวนรงค์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการตลาดบริษัท Lazada จำกัดประเทศไทยเป็นอย่างสูงนะครับ เอาละครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะมีช็อตถ่ายรูปกันแบบเต็มๆอีกช็อตหนึ่งด้วยนะ ขอบพระคุณนะครับ คุณภารดีสินธวนรงค์อีกหนึ่งรอบนะครับ โอ้โห อยู่กับผมตรงนี้แล้ว คุณวินสวัสดีวินนะฮะ
สวัสดีพี่โก้ครับผม
โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ เสียงกรี๊ดผมเข้าใจนะว่ามันเป็นแบบ นี่มันเป็นงานปิดนะ ซึ่งเราก็ทำทุกอย่างได้ตรงตามมาตรฐาน มีการเว้นระยะ มีการทุกอย่างแล้ว แต่มันก็แหม มันก็ยากจริงๆที่จะห้ามเสียงกรี๊ดใช่ไหมฮะ คนก็มา โอ้โห อยู่ตรงนี้มามุงดูกันประมาณหนึ่งเหมือนกัน
ครับผม
วินรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
ตื่นเต้นมากครับพี่คืออันนี้เหมือนเป็นงานแรกของวินด้วยครับที่ได้เจอแฟนๆ
อ่า
แบบว่าเป็นคนครับผม
หลังจากที่สถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นใช่ไหมนี่ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราได้เจอกับแฟนๆนะครับ
ใช่ครับ ใช่
งั้นเดี๋ยวให้วินทักทายแฟนๆที่อยู่ตรงนี้รวมไปถึงคนที่ดูผ่านทาง LazLive ก่อนดีกว่าครับ
ได้ครับสวัสดีทุกคนนะครับผมผมวินเมธวินนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนๆที่ดูผ่านทาง LazLive นะครับแล้วก็พี่ๆนักข่าวทุกคนนะครับ
อ่ามาได้มาได้ได้นิดนึงได้อีกให้อีกนิดนึงอ่ะให้อีกนิดนึง <laughs> เออนะวินรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มามีส่วนร่วมกับ Lazada
ครับก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากครับพี่โก้คือแคมเปญนี้เป็นแคมเปญที่ใหญ่มากครับแล้วก็ลดกระหน่ำจริงๆครับผม
ใช่
ใช่ครับพี่
ซึ่งเชื่อว่าทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยใช่ไหมฮะสำหรับแคมเปญนี้
ใช่ครับผม
และเห็นบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยวินได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมอีกหนึ่งแคมเปญที่ตะกี้เราได้พูดถึงกันไปแล้วด้วยสำหรับอ่า Lazada on Ground ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
คือปกติเนี่ยเอ่อร้านค้าออนไลน์ใช่ไหมครับเราก็จะได้ดูแต่บนมือถือในจอคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
จริง อืม
Lazada เนี่ยเขามาเป็น offline store เลยครับก็คือเราสามารถดูสินค้าจริงๆได้เลยครับแล้วก็
ครับ จับต้องได้
ใช่จับต้องได้เลือกได้เลยครับ
เออ เช็คตำหนิได้
อ้าว
<laughs> ไม่บางทีเราอยากดูก่อนไงว่าแบบเอ้ยตัวนี้เอ้ยต้องเอาชิ้นนี้เท่านั้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เป็นยังไงใช่ไหมครับผมใช่ใช่ครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเขายังมีคูปองแจก
ใช่แล้วก็
หนึ่งพันบาทส่วนลดนะครับ
อ้าว โอ้นี่สำคัญมากเลยนะครับทุกคนโน้ตไว้เลยนะมีคูปอง หนึ่งพันบาทแจก
หนึ่งพันบาทใช่ครับผมที่จะใช้ได้วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับผม
อ่าโอเคแล้วก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆด้วย
ใช่ ใช่ครับก็คือร้านค้าเนี่ยเรียกว่านอกจากเราจะมาดูสินค้าได้แล้วเรายังมาถ่ายรูปได้ด้วยครับผม
ใช่ไหม ใช่เพราะว่าร้านเขานี่ก็ต้องบอกว่าแอบมีความปังอยู่นะ
ครับผม
ปังปุริเย่อยู่นะ <laughs> อ่ะก็เห็นแบบนี้ก็ห้ามพลาดจริงๆนะครับสำหรับ
<laughs>
Lazada on Ground นะครับก็สามารถมาดูกันมาเยี่ยมชมมาแวะมาช็อปกันได้เลยที่สยามเซ็นเตอร์แห่งนี้นะครับก็จะอยู่ตรงชั้นหนึ่งหาไม่ยากเลยครับฝั่งตรงข้ามเกรฮาวเนาะก็คือด้านตรงตรงถ้าถ้าเราอยู่ก็คือขึ้นไปทางนู้นนิดนึง
ใช่ครับ ใช่ด้าน ใช่ครับพี่ด้าน
ใช่ไหม พี่ๆสื่อมวลชนตรงนี้นะครับหรือว่าใครที่เดินผ่านไปผ่านมาได้ยินจบงานนี้ก็สามารถเดินไปแวะไปช็อปกันได้อ่า
ครับผม
แล้วปกติเวลาวินเข้าไป Lazada เนี่ยส่วนใหญ่เราชอบช็อปอะไรประมาณไหนครับ
เอ่อส่วนใหญ่เนี่ยคือผมก็ช็อปหลายอย่างเหมือนกันครับ ก็จะมีเสื้อผ้าพวกน้ำหอมอะไรพวกเนี้ยล่าสุดเพิ่งซื้อกระเป๋าให้น้องหมาน้องชาลอต
อ๋อ
ครับผม ใช่
ซื้อกระเป๋าก็ซื้อผ่าน Lazada นี่เหมือนกัน
<laughs> ใช่ครับผม
โอ้โห เรียกว่าเป็นลูกค้า วี ไอ พี ของที่นี่เลยก็ว่าได้นะครับ ก็ถือว่าแคมเปญ Lazada เก้าสิบเก้า Big Brand Sale เนี่ย ก็เป็นปรากฏการณ์ใหญ่ปรากฏการณ์หนึ่งเลยใช่ไหมครับวิน
ใช่ครับพี่โก้ใช่ครับผม
เออเป็นปรากฏการณ์ที่อยากให้ทุกคนนะครับได้เข้ามาสัมผัสนะครับ ต้องตั้งหน้าตั้งตารอกันลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีคูปองส่วนลดแจก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมเก้าโมงใช่
โอ้โห แจกกันกระหน่ำมากๆขนาดนี้ไม่มาไม่ได้แล้วนะครับผม
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่นี้นะครับเมื่อกี้คุณภรดีก็ได้เกริ่นไว้แล้วสำหรับเอ่อตัวแคมเปญ Crazy Brand Mega Offers
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นการรวบรวมนะครับ แบรนด์จาก LazMall นะครับ โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็เอามาลดราคากันแบบบ้าระห่ำถูกไหมครับ Crazy จริงๆนะครับ ซึ่ง สอง ชั่วโมงเท่านั้น
ใช่สองชั่วโมงเท่านั้นครับ
เที่ยงคืนถึงตีสองของวันที่เก้าใช่ไหมวิน
ใช่ ครับผมใช่ครับเที่ยงคืนวันที่เก้าครับก็คือวันที่แปด ห้าทุ่มห้าสิบเนี่ยเราก็ตั้งนาฬิกาปลุกได้เลยครับเตรียมตัวที่จะช็อปวันที่เก้าได้เลยครับจะได้ไม่พลาดกันนะครับผม
อ่า ใช่ตะกี้ตอนที่อ่านสคริปต์เนี่ยผมก็คุยกับทีมงานว่า อ๋อ มันคือเวลาตรงนี้ใช่ไหม แล้วมันลดเยอะจริงๆใช่ไหม แล้วผมก็ตั้งนาฬิกาเรียบร้อยแล้วนะครับผม
<laughs> รอช็อปเรียบร้อยครับผม
ใช่ก็คือหาไว้แล้วว่ามันมีตัวที่อยากได้ไหม แล้วมีจริงๆ คือเขาขึ้นเป็นแบบเหมือนเป็นเครื่องหมายแบบ
ครับ
question mark ไว้ก่อนเรายังไม่รู้ราคาที่แน่ชัด
อ่า ใช่
แต่ว่าการันตีได้ว่าลดเยอะแน่นอนนะครับผมก็ทุกคนก็อย่าลืมตั้งนาฬิกาเหมือนผมด้วยนะครับ
ครับ
วันที่ แปด ตอน ห้าทุ่มห้าสิบ นะครับผม แล้วก็อ่ะแคมเปญ เก้าสิบเก้า Big Brand Sale นี้เนี่ยจะมีการไลฟ์แบบยิ่งใหญ่จุใจใช่ไหมครับตั้งแต่
ใช่ครับผม
เจ็ด แปด เก้าเลย
ใช่ตั้งแต่วันที่เจ็ด แปด เก้าครับผมคือของวินเนี่ยก็จะอยู่วันที่เก้าครับ
เอาละครับก็
ใช่
Snowball Power นะฮะแฟนคลับทั้งหลายถ้าอยากเจอวินไลฟ์กันสดๆอีก
ใช่ครับผม ใช่ครับ
วันที่ เก้า เดือนเก้า
วันที่เก้านะครับผมและนอกจากนั้นเนี่ยในไลฟ์คือวินก็จะเตรียมของขวัญพิเศษพร้อมลายเซ็นใช่ครับให้แฟนๆด้วยครับผม
อ่าซึ่ง มีด้วยเหรอ โอ้โห อ่ะ จดนะฮะ ตั้ง ตั้งเวลาไว้นะครับผม วันที่ เก้า แต่ว่าวันที่ เจ็ด วันที่ แปด วันที่ เก้า เนี่ย นอกจากวินก็ยังมีโหพี่ๆน้องๆเซเลบริตี้
ใช่มีพี่ๆเพื่อนๆศิลปินท่านอื่นมากมายครับก็ฝากติดตามด้วยครับผม
ใช่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมมาติด แฮชแท็ก ให้กำลังใจวินกันเยอะๆนะครับ วันนี้เราย้ำมาก เพราะว่าผมอยากจะเห็นปรากฏการณ์ที่แบบ แฮชแท็ก Lazada เก้าเก้า ที เอช เอ็กซ์ Win เนี่ย ขึ้นติด top trend มากๆอ่ะช่วยกันไอวินอ้อนหน่อยสิให้เขาติด
ครับผม
แฮชแท็กให้เราหน่อยสิ
ครับก็อย่าลืมติด แฮชแท็ก ให้วินนะครับ Lazada เก้าเก้า ที เอช นะครับ X Win นะครับผม
อื้อหืออ้อนขนาดนี้ คุณจะใจร้ายไม่แท็กให้เขาหน่อยเหรอครับ
ครับผม
อ่ะก็นี่ก็น่าจะต้องเป็นอีกหนึ่งการตอกย้ำนะครับ ความเป็น Shoppertainment นะครับ อันดับหนึ่งของประเทศไทย งานนี้ห้ามพลาดจริงๆนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการอุ่นเครื่องก่อนจะไปโชว์ไลฟ์ในวันที่ เก้า วันนี้เห็นบอกว่าวินมีโชว์พิเศษ
ครับ ครับผมนี่
อ่ามีโชว์พิเศษมาฝากทุกคนที่อยู่ตรงนี้ และคนที่ชมผ่านทาง LazLive ด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้
ครับ
วินเตรียมตัวก่อนได้
ได้ครับพี่โก้ครับผม
อ่าเดี๋ยวให้วินเตรียมตัวแป๊บหนึ่งนะครับ